สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ P นะครับอ่ะ อันนี้นะครับไอที่มันเขียนว่า PA 30773.leet นะครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ผมเองครับ จำกัด 5 คนนะครับเข้าไปเลยนะครับ มาครับ มันก็จะมีเพื่อน1คนนะครับ แต่ตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เขาหายไปนะครับ แล้วก็จะมาติดตามเขารอสักแป๊บหนึ่งนะ ก็เซิร์ฟผมก็จะมี แบบผมก็กำลังสร้างบ้านนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับ ส่วนอันนั้นบ้านเพื่อนนะครับ อีก2หลังบ้านเพื่อนนะครับมาเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดู skin เพื่อนผม นะครับ เขาชื่อว่ายูนะครับ ดังมากในโรงเรียนพูดเล่นนะครับ ก็ พาแลน1อะไรครับ ครับเขาบอกว่าหลุดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เขียนไปไม่เป็นไรอัดอยู่ ไม่เป็นแป๊บนึง ไม่เป็นไร อัดอยู่ โอเคครับ เซิร์ฟเวอร์ผมก็ มีแค่ไม่เกิน4คนนะ ที่ผมเคยเล่นมากับเพื่อนนะ ประมาณ3คนอะนะครับ ก็ ผมก็จะสร้างต่อนะแป๊บหนึ่งนะฮะ มาสร้างต่อ ฮะโอเคครับ เพื่อนผมเขียนมาแล้วนะ เอาแค่นี้แหละบ้านไม่สวยก็ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ขี้เกียจสร้าง อ๋อเพื่อนผมวางอะไรไม่ได้แปลว่าเน็ตเขาไม่ดีหรือว่า อะไรดี หรือว่า ผมทำให้มาเขาไม่มีแล้วกัน ก็มาปรับดู ทับนะครับ ทับ OP นะ OP ชื่อพาแลน 1378 โอเค แปลว่าเน็ตเขากากมาก นะ นี่บ้านเขานะบ้านเขา นี่บ้านเขาสวยมาก นะ ก็ดูนะครับ home พารานะครับ nickname ชื่อว่ายูนะอันนี้ก็เป็น home ชั้นหนึ่งชั้นที่1นะก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็น ที่กินข้าวอ่ะง่ายๆโต๊ะกินข้าวก็ได้ส่วนนี้ชั้น2ก็น่าจะเป็นกล่องเก็บของนะ โอเคครับต่อไปก็ bedroom นะก็เป็นห้องเตาผมอยากรู้จริงๆใครเอาเตามาไว้บนที่นอนนะครับก็ไปต่อนะครับ เพื่อนผมก็ตามมานะโอเคช่างมัน นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มันก็ดีอยู่นะ โอเคครับ ถ้าคนจะมาเล่นก็เล่นได้นะครับจำกัด5คนไม่5คนก็10คนก็ได้ เดี๋ยวผมไปปรับใหม่ก็ได้นะครับ ก็ มาดูกัน อันนี้บ้านเบียร์นะครับ เบียร์ยังไม่มา อ๋อไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งยังไม่มาก็ ปล่อยเขาไปครับ อัดกันแค่นี้ก็พอแล้วครับ ก็เพียงพอแล้วนะ อันนี้บ้านเขานะ ก็บ้านเบียร์ก็คือบ้านเขานั่นแหละ ก็ บ้านเขาก็สวยดีนะ ให้เพื่อนมาทำให้เด้ สวยมาก นะ ไม่มีใครมานะ มีแค่2คนนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวมอสเลสโตนะครับ ก็ โอเคครับ ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง อะไรดี ไม่ใช่ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเซิร์ฟเวอร์ผมไว้ใต้ลิงก์นะ ไม่ใช่ ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็ ดูกันได้นะ โอเคครับ มา คุยกับเพื่อนหน่อย เรามาทำให้เพื่อนแบบ เราจะมาเล่นนี้ดีกว่า ทับ EFFECT นะครับ เป็นกราฟิกนะครับ เพื่อนเขาหลุดบ่อยมาก ไม่รู้เป็นไรนะ โอเค ผมก็จะมาเล่นคนเดียวก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ก็ เขียนไปว่า1 1แปลว่าเร็ว ความเร็วนะครับ มาแกะ ความเร็วนะ เอาประมาณ100 ไม่ใช่ดิ อันนี้ อันแรกคือ ID นะ ID ความเร็วก็คือ1 ส่วนนี้คือวินาทีก็ผมเอา100 100ก็เท่ากับ1วิ เอ้ยไม่ใช่ดิ100ก็เท่ากับ1นาทีมั้งครับ ที่ผมจำได้ก็ต่อไปก็เป็น คูณนะ คูณเท่าไหร่นะ ผมเอาคูณ3นะ โอเคครับ มันก็คูณ3มันก็จะมียา speed นะ แป๊บนึงครับ ผมขอเลื่อนกัน หลุดอีกแล้วก็ช่างมันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ IV ก็แปลว่า5นะ เอ๊ะ4หรือเปล่า ไม่รู้ดิ หลุดแล้วนะครับ ก็เห็นปะมันจะเดินเร็วขึ้นนะ แถมมันกระโดดได้เร็วด้วยนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู EFFECT นะครับ ก็ NON 3791 ก็ID 8 คือกระโดด100วิ ไปเลย100วิ แล้วก็เอาซะ20 มาคูณ20นะ ดูกันนะครับว่ามันกระโดดสูงขนาดไหนนะ กระโดดสูงเหมือนกันนะครับ อุ้ยเกือบถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะ วิธีแก้ทำให้หายทำไงครับ รอให้หมด ถ้าแบบว่าอมตะไม่หมดก็กินนมนะครับ แต่ว่า เซิร์ฟเวอร์ผมมันแบนไอเทมนมนะครับ มันเลยไม่มี แบบนึงนะไม่มี ถึงมีก็กินไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรนะ ต้องเป็น game mode เท่านั้นถึงจะกินได้นะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ กระโดดเล่นกันปุ๊บโอ้โห มันมากเลยครับ